เบลดนี้ดังที่สุดในห้องเอ้ยดังที่สุดในโลกเลยครับ แต่ผมมีเยอะที่สุดในห้องแล้วครับ อุ้ย มีทั้ง เบลด X แล้วก็ Extreme Dash แล้วก็ เฮลไซ และก็ ตัวนี้ชื่อว่าตัวอะไรนะ ไลชิว แล้วก็ ไลชิวอีกตัวหนึ่งครับ แล้วจากนั้นก็มี ตัวนี้ครับไม่รู้จักชื่อครับ แล้วก็ตัวนี้ ชื่อว่า คล้ายๆหัวระฆังครับ จบแล้วครับหมดแล้วครับ บ๊ายบาย